จากบริษัทนะ290
ไม่น่ารัก หลังๆเริ่มจำไม่ เขาให้ถ่ายใหม่เหรอฉันส่งให้เรานะ
โบนะป้าฝั่งมือห่างๆกันไว้นะ
ได้รับสินค้าเรียบร้อยนะคะร้านจะส่งมาดีค่ะ ซื้อเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็จะส่งค่อนข้างรวดเร็วนะคะ สินค้าสมโดยรวมสมบูรณ์ดี สินค้าเรียบร้อยนะคะ ร้านจะส่งมาดีค่ะห่อแน่นหนาอยู่นะคะ เบื้องต้นยังไม่ได้ลองใช้แต่ก็พอใจค่ะ รอของไม่นานค่ะ
มันก็จะมา jump scare เราแบบที่หัวใจแทบจะวายเลยทีเดียวเชียว
ต่อ อ๋อจำ
ทำอะไรอ่ะขนาดนั้นเลยเหรอ